เธอข้างโรงแรมฉันก็มีเครื่องเล่นอันนี้จ้ะเธอจ๋านี่เดินมาก็เจอเลย มันเป็นของเล่นยุค 70นะเธอ ตอนฉันเป็นเด็กอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ pinball แต่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรอ่ะปาจิงโกะหรืออะไรสักอย่างฉันไม่แน่ใจใครรู้บอกด้วยนะเธอ อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่แบบว่าสมัยเป็นเด็กนี่คือต้องโอ้โหต้องต่อแถวเรียงคิวกันมาแบบว่าเข้าแถวเข้าแถวเล่นนะเธอ แล้วแบบเมื่อก่อนเล่นทีนึงแบบโอ้โห เธอเล่นแบบ2 บาทอะเธอ แต่สนุกมากคือเธอเกมอันนี้คือเป็นเกมที่แบบว่า สมัยก่อนนี่คือถือว่าทันสมัยที่สุดแล้วนะสำหรับยุคฉันตอนเป็นเด็กนะเธอ ตอนเป็นเด็กแบบ <laughs> เธอคิดดูกันละกันว่าแบบว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยคือตอนนั้นนะประมาณ ฉันน่าจะเล่นตอนอายุประมาณสัก10 ขวบอะไรอย่างเงี้ยเธอสนุกมากเธอเกมนี้ คือแต่ตอนนี้แบบว่าโชคดีที่ยังมีเหลืออยู่ให้แบบว่าเล่นอีกนะเธอที่ญี่ปุ่น แต่ที่เมืองไทยก็น่าจะมีอะเธอแต่สนุกดี เป็นเกมที่แบบว่าเขาจะปล่อยเป็นเหล็กออกมากลมๆมาเนาะแล้วเราก็แบบว่าต้องไม่ให้เหล็กมันหล่นลงไปในช่องอะเธอมันสนุกมากเธอเกมนี้แล้วลุ้น เธอดูสิฉันลุ้นลุ้นแบบว่าสุดๆเธอ แต่แบบว่าเธอในที่สุด นี่ฉันก็แพ้อีกแล้ว <laughs> เธอแต่สนุกมากเลยนะเธอประสาทต้องดี เธอ อ่ะดูสิ bye bye อ่ะยังไม่ bye สิ เธอ นี่ฉันจะเจออีกอันหนึ่งเธอ นี่มีลายนี่จะเธอเป็นลายเธอ ลายแบบเป็นเด็ก ตอนเป็นเด็กฉันเห็นนะลายเป็นก็อดซิลล่าเธอ เธอดูสิก็อดซิลล่า เธอน่ารักมาก เป็นแบบว่าตู้ก็อดซิลล่าแล้วนี่เป็นตู้ Star Wars เธอ ตู้ Star Wars ก็แบบว่า เธอสวยมาก เป็นดีไซน์แบบว่าน่ารักมากเลยเธอ ดูสิ เป็นแบบว่าน่ารักอ่ะเธอ แล้วฉันก็มานั่งเล่นตู้ปะต่ออีก ยังไงจะเอาชนะให้ได้ เธอดูนะ ฉันต้องเล่นให้ได้ เธอ เอาดูสิ อันนี้เธอ ฉันบอกว่า เธอ ฉันได้อะไรอ่ะเธอ complete เธอฉันได้ complete project เธอฉันได้ complete project เธอเล่นต่อได้จ้านี่เธอ เธอฉันทำ complete project ได้เธอ นี่อ่ะต่อแล้วยังไงต่ออ้าวอ่ะสรุปยังไงอ้าวอีกเครื่องนี่มันหลอกฉันนี่เธอ ดูสิ เธอมันหลอกฉัน มัน match ให้ฉันได้มันอะไรเหลือ30ฉันจะได้30ลูกเหรอ <laughs> ไม่รู้เรื่องแล้วงงไปหมดอีเครื่องนี่มันคงแก่ตามอายุฉันนะเธอ คืออีเครื่องคงแก่แล้วมันก็ game over ใส่ฉันเลยจ้ะเธอ บอกก่อน เธอดูสิ เครื่องนี้ฉันว่ามีอายุน่าจะประมาณ50กว่าปีแล้วว่ะเธอ อายุของนางนะ อ่ะ อ่อนกว่าฉันจ้ะ bye.